สวัสดีทักทายผู้เล่นทุกคนครับ ตาต้าครับ ยินดียินดีต้อนรับผู้เล่นทุกคนครับที่ชื่นชอบเครื่องบินเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบิน ไอ เอ็น เอ็น สนามบินอินบรุกครับ ซึ่งถ้า เราเลือกโหมดเกมมานี่ ก็จะได้สนามบิน ไอ เอ็น เอ็น ก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นแต่ละคนเลย ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคำถามที่ฝากถามมาด้วย บอกวิธีการเก็บเหรียญหน่อยเพิ่นว่าได้ แต่นี่ที่เห็นนี่จะเป็นบรรยากาศโดยรอบครับของสนามบิน ไอ เอ็น เอ็น อินบรุก อิตาลี ที่เห็นฝั่งขวามือครับจะเป็นหลุมจอดของเครื่องบินบรรทุกสินค้าครับ ไซส์ S และไซส์ M ที่เห็นลังลังไอลำเหลืองๆนี่จะเป็น เครื่องบินบรรทุกสินค้าครับไซส์ M ดี เอช แอล เพิ่นว่าได้ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยโดยรวมครับของสนามบิน ไอ เอ็น เอ็น สนามบินอินบรุก ขอบคุณทุกคำถามครับ บอกวิธีการเก็บเหรียญหน่อยเพิ่นว่า ทำไมทีมจัดการมันน้อยจัง ขึ้นอยู่กับการบริหารของเราด้วยครับ ว่าเครื่องบินลำนี้มันใช้ทีมจัดการหรือว่าคนงานเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น รวมไปถึงวิธีการเชื่อมพันธมิตรนี่ก็ผู้เล่นแต่ละคนครับ สามารถย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะ อันนี้ก็ทำให้แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นแต่ละคนครับ เข้าใจกันหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ซึ่ง ล่าสุดนี่มันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดสอง ไอ้ สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นมานี่ รู้สึกว่าจะเจอคนไทยครับ นิยมเล่นเกมนี้กัน แต่จริงๆขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ผู้เล่นที่เข้ามาติดตามรับชมหรือว่า แนะนำเกมบอกว่าอยากจะให้เล่น Simulator แต่จริงๆถ้าเกมเป็น Microsoft Simulator นี่ skill ผมไม่ถึงครับ ไม่สามารถเล่นได้ว่ามือมัน ไม่สันทัดไงอะไรประมาณนั้น ส่วนเกมนี้ก็จะเล่นง่ายแล้วก็เพลิดเพลินครับสำหรับเกมนี้ ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นครับแต่ละคนอยู่สนามบินไหนกันบ้าง บางทีอาจจะอยู่ ไอ เอ็น เอ็น บี อาร์ ไอ วิธีการเชื่อมพันธมิตรเชื่อมยังไงครับ อย่างเช่นสนามบินนี้ครับที่ผู้เล่นเนี่ยกำลังดูอยู่เนี่ย แตะไปที่เรดาร์ครับว่าสนามบินนี้ถ้าเรามีเครื่องบินที่เราจะเอาไปเชื่อม สัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นเขาเรียกว่าการเชื่อมพันธมิตรครับว่า สนามบินนี้มีเครื่องบินลำไหนรุ่นไหนครับที่สามารถเอาไปเชื่อม พันธมิตรได้บ้าง ยังไงก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ เล่นง่ายไหมเพิ่นว่าได้ผู้ลางคนถามมันก็ง่ายครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราครับ บางทีโอ้โหการปลดล็อกสนามบินนี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ลำใหญ่เลยนะ บอกเลยครับว่าสนามบินที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยมันรองรับสูงสุดแค่ Type M รองรับสูงสุดแค่ Type M ครับ อยากจะให้ดูจากแอป Flight Radar สองสี่ ครับว่าสนามบินนี้มีจริงไหม โหลดแอปมาแล้วไปหาโค้ดสนามบินครับ ไอ เอ็น เอ็น ว่าอยู่ส่วนไหนของโลกครับว่ามันรองรับสูงสุดเครื่องบินลำไหนอะไรประมาณนั้น ขอบคุณทุกๆคำถามครับ บอกวิธีการเก็บเหรียญแหน่เพิ่นว่าได้ผู้ลางคน ที่เห็นนี่จะเป็นแบบภาพแบบสองมิติครับ ภาพแบบสองเมไอสองมิตินะของเครื่องของสนามบินนี้ครับ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับ เมื่อกี้นี่ตกใจเสียงหมาเพิ่นว่าได้หมาเห่าพี่น้องเอ้ยเป็นตาสั่งเนาะ ที่เห็นนี้จะเป็นเครื่องบินกำลังรอ take off ครับสำหรับสนามบินนี้เล่นง่ายครับ ไม่ยากสำหรับใครที่จับจุดสนามบินนี้ได้ มันก็จะง่ายสำหรับการปลดล็อกสนามบินถัดไปด้วย ถ้าพันธมิตรหรือว่าผู้เล่นที่อยู่สนามบิน ไอ เอ็น เอ็น ครับ แตะไปดูที่เลเวลครับว่ารางวัลความคืบหน้าน่าจะเป็นเลเวล ยี่สิบเจ็ด ครับ ที่สามารถปลดล็อกสนามบิน บี อาร์ ไอ ได้ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้.